สวัสดีครับ ผมใช้ประพลวัฒน์นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับ นอกจากที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจากเจอเนสแล้วนะครับ ก็คือ ล้างหน้าเซรั่ม day cream night cream แล้วทำให้ผมย้อนวัยแล้วเนี่ย ผมยังมีนี่เลยครับ Ultimate Lifting Mask นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับของผมที่ทำให้ผมหน้าเด็กแล้วก็หน้าเรียวขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์ ลูมิเนสจาก Jeunesse ก็คือ Lifting Mask ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วนะครับ นี่เลยครับ ผมก็จะ บีบครีมออกมาอย่างเงี้ย ผมจะเริ่มทาจากตรงนี้นะครับ ไล่ขึ้นไปเลยครับ ความหนาก็ ไม่หนามากนะครับ
นี่ผมก็ทาขึ้นไปเรื่อยครับ ทานี้เหมือนกันนะ ส่วนจมูกก็ทาผมก็ทาประมาณนี้ ก็จะระวังเข้าตาหน่อยนะฮะมันจะแสบๆตา มันเหมือนมีไอระเหยสักหน่อยนึงครับแต่ว่าไม่เป็นอันตรายครับ ปากแล้วก็ทาขึ้นไปนะครับ นะครับ ประมาณนี้แต่ผมทาได้
ผมไม่ค่อยกลัวเปลืองเท่าไหร่นะครับ ผม บางวันผมทาคอเลยครับ วันนี้เอาแค่นี้ก็พอ เนี่ยแค่นี้ครับง่ายๆ บางครั้งผมก็นี่ครับ ทาตรงนี้ด้วย นั่นไง แล้วแต่อารมณ์อีก แต่ว่าก็ อย่างที่ว่าครับ ก็คือต้องระวังตานิดนึง แค่นี้ครับ เราก็ปล่อยไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมง ถึงสี่สิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ครับ แล้วก็หรือว่าจับดูว่ามันแห้งๆเราก็ลอกได้เลยปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อีกประมาณครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวผม จะสาธิตวิธีการลอกนะครับ เนี่ยผมก็จะลอกจาก นี่ฮะเรียบร้อย นี่ครับ หน้าใสปิ้งเลยครับ บอกว่า สี่สิบสาม นี่ไม่มีใครเชื่อเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็อยากแนะนำให้ใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆ จากเจอเนสนะครับ นั่นก็คือ Ultimate Lifting Mask ครับ อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณครับ อ๋ออย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราเอา Lifting Mask ออกแล้วเนี่ย อย่าลืมไปล้างหน้านะครับ แล้วก็ทาเซรั่ม แล้วก็ night cream นะครับ ตาม step เดิมเลยนะครับ รับรองตื่นขึ้นมาหน้าใสปิ้งเลยครับ เดาอายุไม่ออกกันเลยทีเดียว โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย